กันกลางวันแสกๆเลยนี่ว่า
แต่สองคนนี้นี่โอ้โหเลือดอาบเลยนี่ตายไหมเนี่ยดูสินะ
โอ้โหเลือดทรงกายขนาดนี้กูว่าตาย
ตายไหม
ตาย
ตายไหม
ยังไงก็ตายมึงเชื่อกูดิมึงดูดีๆกูว่าตายอ่ะ
ผมว่ายังไม่ตายหรอก เอ๊ะ ผมว่ายังไม่
ตาย
ยัง
มันโดนฟันมาขนาดนี้มันจะไม่ตายได้ยังไง
ผมว่ายังไม่ตาย
เนี่ยมาดู มาดูใกล้ๆตาย
ไหน
ตาย
เนี่ย
เออ
เออกูว่าตายแล้ว
เฮ้ย ไอ้กูไม่รู้สึกเลยเหรอวะ
ว่าตายแล้ว
เออกลัวตายอ่ะตายก็ตาย เฮ้ย
อาจจะต้องแรงขึ้นอีกนิดนึง
ยังไม่ตาย
เออ
มึงตัวดี
เอ้ยต้องจับชีพจร
อ่าตายยังวะ
จับชีพจร
ดูดูดูเป็นไงบ้าง
เริ่มอุ้ยเริ่มไอแล้ว
เออ ตายยังวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเต้นอยู่เต้นอยู่ชีพจรเต้นอยู่
แสดงว่ายังไม่ตาย
ไปดูตาคนนั้นเลย
พี่คนนี้เหรอ
เออเฮ้ย
เฮีย
ตกใจ
ตกใจ กูยังไม่ได้ทำอะไรเลยอุ้ยมีแทงอีก
อ่ะ พี่ไหนๆตื่นแล้วเนี่ย
เฮ้ย
รับรางวัลแป๊บค่อยมาสลบต่อ
เรียกมึงรับตังค์ ไปนู่น
ว่าคนนี้ไม่ตายแน่
ไอ้ยังไม่ตายหรอก
ถ้าตายจะเดินไปรับรางวัลได้ไง
ผมรับตังค์พ่อเลย ขอบคุณครับ
อืม
จ้าขอบคุณจ้า ไอ้คนมีชีวิตอยู่ก็ไม่เล็งกันมา ไอ้นั่นนอนตายได้รางวัลช่ำเลย
เออ
รูปร่างกูไม่เตะกระเป๋าตังค์แม่เขาเลยมั้ง
มึงมีมีดไหมมาแทงกูทีสินะ
เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้
อ๋อเหรอ
ไอ้นั่นมันโชคดีกูโชคไม่ค่อยดีวะ ตั้งแต่ถึงวัดแล้วกูก็ไม่รู้น้องลิเกตรงไหน
เอาละ งั้นพี่มันสลบต่อจ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยให้ต่อได้ไหม
เอามาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยอุ้ย กูยังไม่ได้ฟันมึงเลยมึงได้ได้ไงเนี่ย
ไม่เป็นไร ขอบคุณครับ
อืม
น่าจะพิศวาสกางเกงกูนี่แน่
นี่ถ้ามึงไม่พูดกูก็ไม่มองกางเกงมึงนะเนี่ย
ขอบคุณนะครับจ้าแม่
เป็นอะไรแล้ว
ตายตายดีๆนะเดี๋ยวจะเหน็บเนื้อเข้า จ้ารักนะ เดี๋ยวสิ้นปีนี้ไปขอนะจ๊ะ
คนไหนละสองคนน่ะ
สองคนเลยรักทั้งสองคนกูเลือกไม่ได้จริงๆรุ่นนี้ดีรุ่นนี้ดี
แหมมึงนี่ใช่ ดียังไงอะ
ไอ้ห่าประกันเยอะ เดี๋ยวเช็คก่อน
อย่างน้อยๆรายเดือนนะมึงได้แน่
<laughs> อายุเขาถึงเลย โอ้แสดงว่าได้แล้ว ได้เงินเดือนผู้สูงอายุ
ฟัน ไม่ใช่
เออเอาเฮ้ย
เออ
แล้วมึง
เฮ้ย
กูยังไม่ได้ทำอะไรมึงเลย
เออเดจาวูว่ะ
ถึงไหมเออ
เดจาวูว่ะเหมือนเคยเห็นภาพนี้ที่ไหนมาก่อน
มึงเห็นที่ไหน
ก็ก่อนมันจะไปรับรางวัลไง
เฮ้ย แล้วมึงตรวจยังไงอะ
ที่ประจรนะจับเลยตรงจุดสำคัญน่ะ
กูไม่รู้ชีพจรอยู่ไหน
มันจะ ตรงจุดตรงจุดสำคัญนะตรงไหนสำคัญมันก็จับไปสิ เออนั่นแหละเต้นไหม
อ๋อ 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 เอาต่อยทำเหี้ยอะไรล่ะ
<laughs>
เอากูก็คิดว่ามึงเจ็บ เต่ามึงเล่นลิเกไม่ใส่เกงในวะ กูก็จับมาสามคืนแล้วเนี่ยไม่เหมือนกันสักวันเลย
โอ้พักมันใส่ไม่ได้แล้วพักหลังมัน เล็กหมด
อะไร
กางเกงมันเล็กหมด มึงเนี่ยนะมันเปลี่ยนทุกคืนเลยทำไมของมึงมันแปลงร่างได้เนี่ย
อืม
มันไม่เหมือนกันน่ะ
อันนี้
ไม่มีเส้นน่ะทอง
เขาไม่เต้นเหรอ
กูห้าไม่เจอ
ให้ทำยังไงวะเนี่ยอ๋ออ๋อนี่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 
ทำยังไงล่ะ ฮะ
นี่ตีอย่างนี้เลย
ต้องหาเส้นแล้วเหรอ
เออถ้ามันไม่ตายเนี่ยเส้นที่ไปจอมันจะเต้น
มันจะลอยขึ้นมา
ตบเลยตีเอ้ย
โอ้โห แล้วกูต่อยจริงจัง
กูก็ตบจริงจังอะเมื่อกี้
มึงตบจริงจังไหมอ่ะ
มันเป็นอะไรล่ะเต่า
มึงทำมึงมาคำอะไรเนี่ย
มันก็ต้องเล่นตามเรื่องเลยต้องจับ
มึงมาตบทำไม
ก็มันบอกให้กูตบหาเส้นกูหาไม่เจอ
โอ้ชิบหายเบลเลอร์เบล่าหาไม่เจอ โง่จริงเลย
เมื่อเย็นไปเยี่ยวมาเห็นขึ้นมาเล่ากูไม่ได้ยิน
หึ
เยี่ยวมาให้มึงอะ
เยี่ยวมา
เจอจบปะ
ฮะ
เจอจบชัดไหม
ไม่เจอ
เจออะไรวะ มึงเจออะไรเล่า
ว่า
มึงเจออะไร
เจอนกอินทรีเกาะ ที่ผ่านมันนวดท่อนไม้มั้ง
ก็อะไรวะเนี่ยเขาไม่ให้กูปลอมตัวเป็นองค์ราชบุตรภานุวัฒน์เหรอ
เออ
เฮ้ย จะได้เหรอเดี๋ยวเขาก็รู้ถ้าเขารู้ว่าเราตัวปลอมมากก็ติดคุกอยู่ดีหรอกกูไม่กล้าหรอก
โอ้ยเขาไม่รู้หรอกมันจะตายห่าอยู่แล้วมึงเชื่อกูเถอะ
ไม่เอาหรอก
มึงไม่อยากเป็นเจ้าของบ่อกุ้งเหรอ
กูก็อยากเป็นแต่กูไม่กล้า
มึงลองหลับตาจินตนาการสิเพื่อจะมีแรงจูงใจมึงลองหลับตาคิดดูนะ
จะให้กูหลับตาทำไม
ไอ้ทองโอ้โหบ่อกุ้งมึงนี่ใหญ่เว้ย
ไหนล่ะมืดไปหมดเลยเนี่ยกูหลับตาเนี่ย
มึงลองนึกดูดิ เออจินตนาการดูนี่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 
อ๋อ
ลานวัดโบสถ์บ้านไทยนี่บ่อกุ้งมึงทั้งนั้นเลย
เฮ้ยโอ้โหสุดลูกหูลูกตาเลยอ่ะ
เห็นไหม มีเป็นร้อยเป็นพันบ่อเลยเพื่อน
เออของกูเหรอ
เอ้ยของมึงอะดิ
เอ้ย
นู่นนู่น
โอ้โห
เจ้าวาดวัดบ้านไทยมาขอมาเอาสองพันโลอ่ะ
โอ้โห ได้เลยจ้าได้เลยเอ่อเอาไว้ฉันเช้า
เออ นู่นนู่นนู่นฉันเช้านะ
เออ
อย่าให้หลวงพ่อเพิ่มไปช่างดึกนะมึง
เอ้ยฉันเช้าสิ
นู่นนู่นนู่นเจลี่เจลี่ร้านทองหลี่
พอดีหลี่อะไร
หลี่เกี่ยวหวด เจลี่เกี่ยวหวดร้านทอง
กูไม่เคยได้ยินเลยอ่ะ
เอาร้านเขาหลี่เกี่ยวหวดเส้งเฮง
อ๋อจ้าจ้าเอากี่โลอ่ะ
เอามาขอมาเอาห้าพันโล
ได้เลยจ้าได้เลย เราจะกู้เดี๋ยวแถมให้เลยร้อยโล
เฮ้ย เออ
อุ้ยรวยแน่ไม่ไหวทิ้ง
เป็นไง เป็นไงเป็นไงเป็นไง
ขายดีขายดีอ่ะ
เออมึงเห็นอะไรไหมเพื่อน
เห็นไงบอกกุ้งกูเต็มไปหมดเลย
เอาเต็มนี่เต็มร้านเลย
มีลูกค้ามาซื้อเยอะแยะเลยอ่ะ
เยอะแยะไปหมด
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ย เดี๋ยว
อะไร
เป็ดเฮ้ยกูเห็นเป็ดมึงในบ่อกุ้งกูเนี่ย
โอ้ยไอ้ไอ้ทอง
มึงเอาเป็ดมึงออกจากบ่อกุ้งกูไปเลยนะ
ไอ้ทอง โอ้ยมึงลืมตาก่อน ที่พ่ายจะฆ่ากูในจินตนาการ
อ่ะ ก็กูเห็นเป็ดมึงในบ่อกุ้งในกำลังกินกุ้งกูเลย
มึงฟังก่อนนะมึงมีเงินมึงซื้อกุ้งของมึงไปกูมีเงินกูซื้อเป็ดกูดี จะไม่ยุ่งไม่ยุ่งกัน
แน่นะ อย่ามามั่วนะ
ทำกิจการอยู่ใกล้กันแต่ไม่ยุ่งบ่อกัน
ถ้ากูจะมีบ่อกุ้งกูต้องปลอมตัวเป็นพานุวัฒน์เหรอ
เป็นพนุวัฒน์กูเป็นรัชดา
เอาเอาเอาก็เอา
เอา เปลี่ยนชุด
เปลี่ยนชุดนะชุดใครอ่ะ
นี่นี่มึงเปลี่ยนไก่คนนี้เลย
แล้วกูจะใส่ได้เนาะ
ใส่ได้ใส่เท่ากัน
เอาเออเออมา